ได้เดี๋ยวเข้าสู่ช่วงต่อไปกันนะครับก็เป็นช่วงของติดก้องนะครับวันนี้คุณก้องคมสอนก็มานั่งกับเราแล้วนะครับจะคุยเรื่อง Trade War กันสวัสดีครับก้อง
ครับพี่มนต์ ก็จริงๆผมอยากจะคุยเรื่องอนาคตซะหน่อยนะครับว่าช่วงนี้จีนเนี่ยเหมือนจะพยายามจะเปลี่ยนโมเดลการเติบโตของเศรษฐกิจตัวเองอย่างที่เราทราบกันว่า
อืม อืม ครับ
พวก property investment เนี่ยมันมีปัญหานะครับแล้วมันก็เป็น
อืม
engine of growth มาตลอดก็คือจีนเนี่ย โตได้เศรษฐกิจโตอย่างร้อนแรงในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยส่วนหนึ่งก็มาจากการลงทุนในภาคอสังหาลงทุนใน
อืม อืม
ตลาดบ้านคอนโดต่างๆที่เราก็ทราบกันดีว่าตอนนี้ มันขายไม่ออกนะครับ
อืม
บางบริษัทก็เริ่มเจ๊งทีนี้เนี่ย จีนก็เลยต้องพยายามปรับเปลี่ยนโมเดลการเติบโตของเศรษฐกิจว่ามันจะไปพึ่งพาการลงทุนในภาคอสังหาไปอีกเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ละ
อืม อืม
นะครับ ก่อนหน้านี้เขาเคย หลายคนก็วิเคราะห์กันว่าจีนเนี่ยควรจะปรับไปในทางให้เศรษฐกิจมันเป็น นำด้วยการบริโภคมากขึ้นนะครับแต่ว่าก็ทำไม่สำเร็จสักทีนะครับ หลายหลายเศรษฐกิจเนี่ยมันก็มา พัฒนามาเรื่อยมันก็จะมาติดที่จุดนี้นะครับญี่ปุ่นก็ทำไม่สำเร็จเหมือนกันนะครับไทยที่ตอนที่ ต้มยำกุ้งนะครับก็เป็นเหมือนกันก็คือพึ่งพาการเติบโตในฝั่งอสังหานะครับแล้วก็ฟองสบู่แตกแล้วก็แย่ไปเลยตั้งแต่นั้นมานะครับญี่ปุ่นก็มี
อืม
lost decade นะครับแล้วก็ไม่สามารถจะกลับมาเป็นเศรษฐกิจที่ นำด้วย consumption ได้นะจีนเนี่ย
อืม อืม
ก็พยายามทำเหมือนกันพยายามกระตุ้นเศรษฐกิจกระตุ้นการบริโภคนะครับแต่ว่าก็เหมือนจะไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับพวก ความเชื่อมั่นผู้บริโภคอะไรพวกนี้มันยังไม่ฟื้นนะครับแล้วก็อย่างที่เราเคยคุยกันเนี่ย คือคนจีนเนี่ย wealth หลักๆส่วนใหญ่เนี่ย 60% ของ portfolio โดยเฉลี่ยเนี่ย
อืม
มันอยู่ในบ้าน
อืม
นะครับทุกคนเนี่ยได้ตังมาก็ซื้อบ้านผ่อนบ้านนะมันเป็น wealth ส่วนใหญ่แล้วราคาบ้านยังลงอยู่เลยนะครับความมั่นใจมันก็ไม่มาคนก็ไม่กล้าจับจ่ายใช้สอย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เลยไม่ work นะครับการพยายามกระตุ้นการบริโภคนะครับจีนก็เลยช่วงสั้นเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นการกระตุ้นในด้านการลงทุนเหมือนเดิมเพราะว่า รัฐเนี่ยควบคุมได้นะครับทำได้เร็วนะครับลงทุนแต่จะไปลงทุนอสังหามันก็ไม่ได้ละก็เลยมาลงทุนในด้านโรงงานในด้านภาคการผลิต
อืม อืม
นะครับเราจะเห็นรูปในตารางเนี่ย ตัวที่นำ การ ฟื้นตัวขึ้นมาเนี่ยสีเขียวๆหลักๆนะครับก็เป็นพวก export นะครับกลับมาเติบโตใน 7% ช่วงหลังนะครับ แล้วก็ industrial production นะครับการผลิตนะครับแล้วก็พวก fixed asset investment ก็คือการลงทุนนะครับแต่การลงทุนอย่างที่บอกนะครับรูปทางขวาข้างบนนะครับเราเห็นการลงทุนที่เป็น Property investment เนี่ยติดลบนะครับประมาณสัก 10% year on year นะครับแต่ว่าสิ่งที่มันเป็นบวกขึ้นมาได้เนี่ยก็คือการลงทุนในพวกโรงงาน
อืม
ปัจจัยการผลิตทั้งหลายแหล่นะครับขยายกำลังการผลิตขยายโรงงานนะครับเพื่อจะไปส่งออกนะครับทีนี้มันก็เป็น engine of growth ใหม่ที่จีนเนี่ยพยายามจะทำเพื่อจะชดเชย การหดตัวของภาคอสังหานะครับ
อันนี้ เหมือน FDI เห็นมันลดลงแปลว่ารัฐบาลจีนก็คือลงเอง
ใช่ใช่ก็เป็นการลงทุนจากในประเทศแน่นอนว่าการลงทุนเมืองจีนเนี่ย มันเหมือนจะสั่งได้นะครับรัฐบาลเนี่ย แบงก์ใหญ่ก็เป็นแบงก์ของรัฐนะครับ
อืม
รัฐบาลก็มักจะสั่งบอกว่าปีนี้ต้องปล่อยกู้เท่านี้นะครับให้
อืม
sector ประมาณนี้บางทีก็สั่งว่าบริษัทนู้นบริษัทนี้เลยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนจะเป็นเศรษฐกิจที่รัฐบาลเนี่ยมี interfere ค่อนข้างเยอะนะครับก็ยังเป็น
อืม
central planning อยู่
อืม
นะครับ แต่ว่าผลิตเยอะเนี่ย คนซื้อในประเทศมันยังน้อยอยู่นะครับภาพนี้ก็เห็นค่อนข้างชัดนะครับ retail sales ของจีนเนี่ยยอดค้าปลีกเนี่ยมันก็ยังตั้งแต่โควิดเป็นต้นมาเนี่ยก็โตต่ำกว่าเทรนด์มาตลอดนะครับยังไม่ได้กลับเข้าไปเทรนด์เดิมนะครับถ้าเราไปดูประเทศต่างๆอเมริกายุโรปพวกเนี้ยมันทะลุเทรนด์ไปหมดแล้วนะครับแต่ว่าจีนเนี่ยก็ยังเห็นการบริโภคในประเทศเองที่มันยังอ่อนแอเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อืม อืม
จะผลิตเพิ่มแต่คนในประเทศยังไม่มีกำลังซื้อยังไม่มั่นใจเนี่ยมันก็ต้องผลิตเพื่อส่งออก
อืม อืม
นะครับผลิตเพื่อส่งออกมันก็มีคำถามตามมาว่าแล้วมันจะส่งไปไหน
อืม
นะครับ ภาพนี้เนี่ย เป็นอีกภาพหนึ่งที่สินค้าจีนเนี่ยมันส่งออกเนี่ยมัน competitive มาก
อืม
ก็คือมันมีตัวช่วยหลายอย่างหนึ่งก็คือค่าเงินหยวนมันอ่อนมากนะครับ
อืม
วันนี้อ่อนทะลุ 7.2 ไปแล้วนะ 7.2 เนี่ยก่อนหน้านี้เป็นจุดที่ไม่เคยทะลุมาก่อนนี่ทะลุขึ้นไปแล้วนะครับแล้วก็แทบจะเป็นระดับที่เป็น
อืม
new high และหยวนเทียบดอลลาร์นะครับ
อืม
ก็ทำให้สินค้าจีนเนี่ยส่งออกมามันถูกลง นะครับประเด็นที่2ก็คือต้นทุนมันก็ต่ำลงด้วยนะครับถ้าเราไปดู PPI CPI ของจีนเนี่ยมันติดลบตลอดก็แปลว่าไอ้ราคาของที่โรงงานซื้อเข้าไปเนี่ยมันถูกลง
อืม
นะครับก็เป็นต้นทุนที่มันต่ำลงนะครับจีนก็สามารถส่งออกสินค้าที่ราคาถูกลงไปได้นะ competitive มากในการส่งออกนะครับแต่ถ้าดูรูปทางขวาข้างล่างนะครับ มันมีตัวช่วย2อันอย่างที่ผมบอกก็คือค่าเงินอ่อนนะครับแล้วก็
อืม
PPI ติดลบเนี่ย แต่ว่าราคาส่งออกจริงเนี่ยถูกกว่านั้นอีกนะครับถ้าเราคำนวณจากค่าเงินกับ PPI เนี่ยมันก็ควรจะถูกแล้วประมาณสัก 4 3-4% แต่ว่าจริงๆสินค้าจีนเนี่ยถูกลงไปเป็น 10% เลยนะครับ แปลว่าไอ้ที่เหลือเนี่ย มันก็มีตัวช่วยอาจจะเป็นการอุดหนุนของภาครัฐหรือว่าอาจจะเป็นการพยายามเคลียร์สต็อกเก่าของโรงงานหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยหรือว่า ของในประเทศขายไม่ดีก็เลยพยายามผลักออกมานอกประเทศเนี่ยเพราะสินค้าจีนเนี่ยมันถูกมากนะครับถูกยิ่งกว่า ทั้งค่าเงินแล้วก็ทั้งต้นทุนที่ถูกลงนะครับก็หลายคนก็บอกว่าไอ้แบบนี้มัน ถ้าเป็นประเทศตะวันตกเนี่ยเขาบอกว่า ภาครัฐเนี่ยช่วยค่อนข้างเยอะ
อืม
นะครับแล้วก็เหมือนเป็นการ dump สินค้าออกมานอกประเทศทำให้คนนอกประเทศเนี่ยผู้ผลิตที่เป็นเอกชนจริงๆเนี่ยเขาสู้ไม่ได้เพราะว่ามันมีการสนับสนุนจากภาครัฐเนี่ยมันก็เริ่มมีสัญญาณต่อต้านแล้วนะครับอเมริกาก็เริ่มพูดยุโรปก็เริ่มพูดว่าสินค้าจีนถ้ามันถูกขนาดนี้เนี่ยเขาอาจจะต้องมีการตั้งกำแพงภาษีขึ้นมาสู้เพราะไม่งั้น
อืม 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 อืม
การผลิตในประเทศเขาเนี่ยพังหมดนะครับ ถ้าไปดูในหน้าถัดไปนะครับ สินค้าหลักๆที่จีนกำลังพยายามสนับสนุนเนี่ยก็จะมีเขาเรียกเป็นสาม sector ใหญ่รถยนต์นะครับแบตเตอรี่โซลาร์เซลล์นะครับ รถยนต์เมืองไทยเราก็เห็นค่อนข้างชัดนะมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมานะครับรถไฟฟ้าจีนเนี่ยโหยอดโตเยอะมากนะครับ
อืม อืมๆใช่ อืม
โซลาร์เซลล์ก็ชัดเจนนะครับผมเห็นข่าวใน Financial Times เขาบอกว่าที่เยอรมันเนี่ย ทำรั้วเนี่ยเอาโซลาร์เซลล์มาทำ
ใช่เพราะมันเหลือ
เพราะว่า โอ้มันเหลือมันถูกกว่าไปซื้อไม้มาแปะรั้วอีกนะครับผลิตไฟฟ้าผลิตได้เยอะได้น้อยก็ช่างมันนะครับเพราะว่ามันถูกจริงๆเอามาทำเป็นรั้วก็สวยด้วยนะครับทนทานด้วยนะครับเพราะเนี่ยไอ้สินค้าพวกนี้มันถูกมากถูกจน
อืม อืม อืม
ภาครัฐประเทศต่างๆเนี่ยเขาเริ่มไม่สบายใจแล้วว่าถ้ามันถูกเพราะว่าจีนผลิตเก่งต้นทุนถูกก็ส่วนหนึ่งนะครับแต่ถ้าถูกเพราะรัฐอุดหนุนเนี่ยมันก็ไม่แฟร์กับการแข่งขัน
อืม อืม
ในระหว่างประเทศนะครับ เยนเล่นเพิ่งไปเยือนจีนแล้วก็ไปพูดว่าไอ้ over capacity ของเมืองจีนเนี่ยมันจะสร้างปัญหาให้กับโลกนะ
อืม
ครับ กลับไปปุ๊บไบเดนก็ รับลูกนะบอกว่าจะพยายามตั้งกำแพงภาษีจากจีนกับจีนนะครับ
อืม
ในหน้าถัดไปนะครับ ไอ้สินค้าที่ดูจะเป็น สิ่งที่น่ากลัวระดับหนึ่งน่ากลัวที่สุดเลยก็ได้นะครับก็คือรถยนต์นะครับจีนเนี่ย
อืม อืม
ยอดผลิตยนต์ capacity ของโรงงานผลิตรถยนต์จีนเนี่ยวันนี้รูปทางซ้ายนะครับ ขึ้นมาตลอดนะครับแท่งสีน้ำเงินเนี่ยคือรถไอซ์
อืม
รถน้ำมัน ไอ้ตรงที่เป็นสีเทาเนี่ยเป็นรถไฟฟ้า
อืม
นะครับก็จะเห็นว่าไอ้ภาคการผลิตจีนเนี่ย capacity มันเพิ่มขึ้นแล้วก็เป็นการเพิ่มในส่วนของที่เป็นรถไฟฟ้า
อืม
นะครับ total capacity เนี่ย30ล้านคัน ต่อปีนะครับรถยนต์ในโลกเนี่ยขายกันประมาณสัก 80-90 ล้านคันต่อปี <laughs> จีนเนี่ยซัดมาเกือบครึ่งแล้วนะครับ
อืม
แล้วก็เป็น capacity ที่ในประเทศเขา absorb ไม่หมดแน่ๆ
อืม
นะครับรูปทางขวาก็จะเห็นชัดว่าพอมันบูมขึ้นมาเนี่ยการผลิตเนี่ยจีนเนี่ยขึ้นมาเป็นผู้ส่งออกรถยนต์อันดับหนึ่งของโลกแล้วแซงเยอรมันแซงญี่ปุ่นไปละ
อืม
นะครับแล้วก็รถยนต์เขาก็ถูกมากๆแล้วก็เทียบกับทุกอย่างที่ทำให้มันก็คุ้มค่าจริงๆสำหรับผู้บริโภคนะครับ
อืม อืม
คนก็ในหน้าถัดไปนะมันก็เริ่มมีเสียงที่ไม่ค่อยพอใจแล้วจากทั้งยุโรปทั้งอเมริกา
อืม
เนี่ยค่อนข้างชัดเพราะปีนี้เป็นปีเลือกตั้งด้วย
อืม
นะครับแล้วก็เลือกตั้งทีไรเนี่ยประเด็นพวกนี้มันก็จะเป็นประเด็นที่แหลมคมที่คน
อืม
ก็จะออกมาหาเสียงกันนะครับ ไบเดนเนี่ยอย่างที่บอก เยเลนเนี่ยกลับมาจากเมืองจีนไบเดนก็บอกว่าจะ เพิ่มภาษีนะครับการนำเข้าเหล็กอลูมิเนียมจากจีนเนี่ย
อืม
3เท่าเลยวันนี้ 7.5 เนี่ยจะคูณ3เข้าไปเลยก็เป็น 25% อะไรประมาณนี้นะครับ
อืม
ไบเดนเนี่ยก็แค่2สินค้านี้นะครับแต่ทรัมป์เนี่ยหนักกว่านะครับก่อนหน้านี้เนี่ย ขึ้นภาษีมาแล้วนะครับ วันนี้บอกว่าถ้าเป็นสินค้าจีนเนี่ยถ้าทรัมป์ได้รับเลือกตั้งเนี่ยจะขึ้นภาษีเป็น 60% ของทุกสินค้าจากจีนนะครับอันนี้เนี่ยหนักจริงๆนะถ้าเป็นทรัมป์มาแล้วก็ทรัมป์ก็บอกว่า
อืม
เขาจะพยายามทำให้ได้นะครับก็เป็น
อืม
trade war เนี่ย 2.0 อย่างที่เราบอกนะครับแล้วเนี่ยปีนี้เนี่ย ไบเดนเนี่ยก่อนหน้านี้ ที่เขาเข้ามาเนี่ยคนก็บอกว่าพอทรัมป์ไปไบเดนมาเนี่ย การกีดกันสินค้าจากจีนเนี่ยมันจะเบาลงนะครับแต่ว่าถ้าไปดูเนี่ยไบเดนจะครบเทอมอยู่แล้วเนี่ย
อืม
ไอ้ที่ทรัมป์ทำเนี่ยภาษีที่ทรัมป์ขึ้นมาเนี่ยไบเดนไม่เคยลดนะครับ
อืมใช่
เก็บไว้เหมือนเดิม
ใช่
นะครับแล้วก็วันนี้ก็มาบอกว่าจะเพิ่มด้วยซ้ำไป
อืม
เนี่ย ไม่ว่าใครจะมาเนี่ยผมคิดว่าไอ้เรื่อง trade war กับเมืองจีนเนี่ยมันไม่เบาลงแน่ๆมันมีแต่จะแรงขึ้นเข้มขึ้นนะครับแต่ถ้าจีนยังส่งออกสินค้าขนาดนี้เนี่ยไอ้อุตสาหกรรมผลิตรถยนต์นะครับในยุโรป
อืม
ในไทยเองก็ตามเนี่ยไทยเราผลิตรถยนต์ปีนึงเกือบ2ล้านคัน
อืม ใช่
ครับจีนเนี่ย30ล้านคันนะพี่มนต์มันกินตลาดแล้วมันก็ถูกกว่ากันแบบน่ากลัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ผมคิดว่า ถ้าอเมริกายุโรปญี่ปุ่นเนี่ยเขาเริ่มตั้งกำแพงภาษีเนี่ยสิ่งที่อาจจะน่ากังวลก็คือในหน้าถัดไปนะครับก็คือประเทศที่เขามีอำนาจต่อรองเนี่ยเขาก็
อืม
กีดกันสินค้าจากเมืองจีนไปค่อนข้างเยอะละภาพข้างบนทางซ้ายนะครับก็จะเห็นว่า แชร์การส่งออกของจีนเนี่ยไปยุโรปไปญี่ปุ่นไปอเมริกาหรือเกาหลีอะไรพวกนี้ มันไม่ได้เพิ่มมากเท่าไหร่นะเพราะว่ามันก็มีอาจจะมีทั้งกำแพงภาษีทั้งเรื่อง chip war อะไรพวกนี้เข้ามากั้นสินค้าจีนเอาไว้นะครับมันไม่ค่อยเพิ่มเท่าไหร่อเมริกายุโรปเนี่ยตกลงด้วยซ้ำในช่วงหลังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้สินค้าที่มันผลิตเพิ่มขึ้นแล้วมันไปที่นู่นไม่ได้เนี่ยมันก็อาจจะมีไหลมาทางประเทศที่เป็น
อืม
emerging market ค่อนข้างเยอะนะครับแอฟริกาอาเซียนอินเดียเม็กซิโกอะไรพวกนี้
อืม
ส่วนหนึ่งไปเม็กซิโกเนี่ยอาจจะเหมือนกันพยายามหลีก กำแพงจากอเมริกานะครับส่งไปเม็กซิโกก่อนแล้วก็ส่งต่อหรือส่งไปประเทศอื่นก่อนแล้วส่งต่อนะแต่ว่าหลักๆเนี่ยไอ้สินค้าพวกนี้
อืม อืม
มันก็จะทะลักมา บ้านเราก็ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็
อืม
emerging market อื่นๆก็ส่วนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราที่ไม่ได้มีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรจะไปต่อรองกับเขาเนี่ยประเทศใหญ่เขาสามารถ งัดข้อกันได้นะครับว่า ขึ้นภาษีนู้นขึ้นภาษีนี้ไทยเนี่ย แทบจะไม่มีอำนาจต่อรองเท่าไหร่นะครับมันก็ค่อนข้างน่ากลัวเหมือนกัน
อืม
ในส่วนของอุตสาหกรรมบ้านเราโดยเฉพาะอุตสาหกรรมรถยนต์ที่
อืม
เศรษฐกิจไทยก็พึ่งพาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วถ้าจีนเนี่ย
อืม
ส่งออกรถยนต์ราคาถูกมาที่ไทยได้เรามี FTA เขาอีกนะครับ ภาษี 0% อีกนะครับ
อืม
ก็หนักเลยเหมือนกันนะครับว่าการผลิตรถยนต์เมืองไทยเนี่ยอนาคตมันอาจจะค่อนข้างจะ อาจจะมีปัญหาได้นะครับว่าทั้งตลาดส่งออกเราตลาดในประเทศก็จะโดนรถยนต์จากจีนเนี่ยอาจจะกิน market share ไปนะครับ
อืม
ก็ต้องผมว่าต้องจับตา2ประเด็นเนี่ยแหละว่า trade war ของประเทศหลักๆเนี่ยยุโรปอเมริกาเนี่ยมันจะหนักขนาดไหนมันมาแน่ๆแหละ
อืม อืม
นะครับมันก็จะเป็นปัญหาที่ปีนี้ปีเลือกตั้งเนี่ยคงพูดค่อนข้างเยอะแล้วก็เลือกปุ๊บใครมาเนี่ยมันก็จะเริ่มมี ตัวพวกภาษีพวกกำแพงทางการค้าเนี่ยทยอยออกมานะครับยุโรปก็เช่นเดียวกันก็คงมีตามออกมานะครับแล้วก็ต้องดูว่า
อืม
emerging market เนี่ยจะตอบโต้ยังไงในเมื่อไอ้กำแพงภาษีเนี่ยเราอาจจะไม่ได้มี เครื่องไม้เครื่องมือในการไปต่อรองกับเขามากนะครับก็เป็นประเด็นที่ผมว่าระยะยาวที่ต้องจับตามองนะครับ
อืม แล้วอย่างรถยนต์ที่อย่างจีนเขาก็มาตั้งโรงงาน EV ในไทยเพิ่มขึ้นเนี่ย
ครับ
มันจะช่วยแบ่งเขาเรียกอะไรนะแบ่งเบาตรงนี้ได้ไหม
ใช่ผมว่า ก็มีส่วนว่าอาจจะช่วยได้บ้างนะก็เป็น condition ที่เราแลกกันใช่ไหมครับว่าส่งรถยนต์มาได้ช่วงแรกแต่ว่าต้องมาตั้งโรงงานขายเมืองไทย
อืม อา อืม อา
คืนด้วยให้มันสมน้ำสมเนื้อกันกับที่เราให้เขานะครับ
ๆครับ
แต่ว่าคือโรงงาน EV เนี่ยชิ้นส่วนมันน้อยกว่า
อืม
รถยนต์ปกติเยอะมากใช่ไหมครับ
ใช่
รถเครื่องยนต์อันนึงเนี่ยชิ้นส่วนเป็นพันชิ้นนะครับแต่ว่า
อา
EV เนี่ยมอเตอร์มาตัวเดียวติดล้อก็แทบจะวิ่งได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อืม
ไอ้ supply chain เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ยาวเท่าเดิมนะครับก็อาจจะต้องดูเหมือนกันว่า value added ในเมืองไทยเนี่ยมันจะกลายเป็นแค่ประกอบ
อืม
ไม่กี่ชิ้นหรือเปล่านะครับก็ระยะยาวก็คิดว่ามันอาจจะไม่ได้
อืม
เป็นอุตสาหกรรมที่ value added มันอยู่ในเมืองไทยมากเท่ากับอุตสาหกรรมรถน้ำมันนะครับก็ต้องดูตรงนี้เหมือนกันนะครับ
อืม อืมโอ้
แล้วก็ จะมาตั้งโรงงานเมืองไทยเนี่ยมันก็มีคำถามว่าจีนเนี่ยผลิตได้30ล้านคัน <laughs> ตั้งโรงงานเมืองไทยจะผลิตอีกกี่คัน
อืม
แล้วยอดขายรถยนต์ในโลกมันแค่80-90ล้านเนี่ย
อืม
มันจะ over capacity ไปอีกหรือเปล่า
อืม
นะครับมันจะขายได้กี่คันก็เป็นคำถาม แล้วก็อีกประเด็นนึงที่ผม อาจจะแตะเรื่องค่าเงินหยวนนิดนึงว่าช่วงหลังมันอ่อนมากๆนะครับแล้วก็เมื่อวานน้องทัศน์จะแตะไปเรื่องทองที่มันขึ้นมาแบบผิดปกติผมคิดว่ามันมีลิงก์กันเหมือนกัน
อืม ครับ อืม อืม อา
นะครับทองเนี่ยขึ้นมา new high ทั้งที่ดอลลาร์แข็งใช่ไหมครับ bond yield ขึ้น
อืม
ETF ไหลออก <laughs> เนี่ยมันแทบจะไม่มีคำอธิบายอื่นเลยนอกจากว่าคนจีนซื้อ นะครับ
อืม
เพราะทองเนี่ยปกติยิวขึ้นดอลลาร์แข็งเนี่ยทองมันต้องลงนะครับพี่วัดก็พูดมาตลอดว่ามันประหลาดใช่ไหมครับ
อืม อืม อืม
คำอธิบายก็คือมันต้องมี retail ในเมืองจีนเนี่ยเข้าไปซื้อหลายคนก็เริ่มเข้าไปดูนะครับ
อืม
เราเห็น ไอ้ตลาดซื้อขายล่วงหน้าเนี่ยไอ้ตัวเซี่ยงไฮ้ Futures Exchange เนี่ยเห็น volume trade ทองเนี่ยขึ้นมา 5 เท่า
อืม
ในช่วงปีนี้นะครับแล้วก็มันก็เป็นตัวที่ drive ให้ราคาทองขึ้นมาได้นะครับแล้วเนี่ยคนจีนเทรดทองเยอะซื้อทองเยอะเนี่ย
อืม
implication มันคือเขาอาจจะกลัวว่าค่าเงินหยวนมันจะต้อง devalue หรือเปล่า
อืม
นะครับ <laughs> เนี่ย เห็นค่าเงินหยวนมันอ่อนมามากๆเนี่ยแล้วก็คนจีนเนี่ยก่อนหน้านี้ เคยเก็บเงินในบ้านผ่อนบ้านซื้อบ้านตอนนี้บ้านเนี่ยมันไม่ใช่ store of value ที่ดีแล้ว
อืม
ก็หนีมาซื้อทองแทน
อืม
อีกส่วนหนึ่งก็อาจจะกลัวว่าค่าเงินหยวนมันจะอ่อนไปเรื่อยๆนะครับก็ไปถือทองแทนดีกว่า
อืม
เก็บไว้เป็นหยวนก็มีแต่จะด้อยค่าลงเพราะเนี่ย ไอภาพแบบนี้เนี่ยมันก็มีความเสี่ยงเหมือนกันว่าจีนเนี่ยดูในประเทศเนี่ยเขาตุนสินค้าหลายๆอย่างนะครับทั้งทองคำนะครับคนไม่ใช่แค่ Central Bank
อืม
Retail Household ด้วยทองคำแล้วก็ประเทศเองเนี่ยก็ตุนพวกทองเหลืองน้ำมันเนี่ยถ้าดูสต็อกเมืองจีนเนี่ยพุ่งขึ้นมาเยอะมาก
อืม
บางคนก็บอกว่ามันเป็นทรายว่าจีนเนี่ยเตรียมจะ devalue ค่าเงินหยวน ก็เลยซื้อของพวกนี้เข้าไปตุนไว้ก่อนเพราะว่าถ้าเกิด
อืม
devalue ไปมันจะแพงขึ้นนะครับก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่เราจะต้องจับตาเหมือนกันว่าหยวนเนี่ยจะไปขนาดไหน
อืม
แล้วจะมีการ devalue หรือเปล่าเพราะมันมี pressure เหมือนกันว่าค่าเงินหยวนช่วงหลังเนี่ยอ่อนมาเยอะแล้วก็ความจริงรัฐบาลเนี่ยไม่ได้อยากให้อ่อนนะครับเราเห็นตัวค่ากลางแต่ละวันเนี่ยประกาศออกมาพยายามจะให้แข็งตลอด
อืม
แต่ว่า market pressure เนี่ยมันทำให้มันอ่อนอย่างต่อเนื่องนะครับ
อืม
ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่เราต้องจับตาเหมือนกันว่า อ่ะสมมุติ รัฐบาลอเมริกายุโรปตั้งกำแพงภาษีมาจีนก็อาจจะแก้เกมด้วยการปล่อยหยวนให้มันอ่อนสมมติขึ้นภาษี
อืม
10% ผมปล่อยหยวนให้มันอ่อนสัก 10% เท่ากันเนี่ยมันก็ไม่มีผลละ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นมันก็เป็นเกมที่เราอาจจะต้องจับตาในระยะยาวว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อืม
ในการค้าโลกนะครับแต่ว่าแน่นอนคือ
อืม
การค้าโลกเนี่ยมันจะ deglobalize แน่ๆนะครับการเทรดระหว่างประเทศเนี่ยมันจะน้อยลง
อืม
นะครับทุกคนก็จะพยายามจะผลิตในประเทศมากขึ้นนะครับ
อืม
เราที่อยู่ใน supply chain โลกก็อาจจะลำบากค่อนข้างเยอะ
อืม อืมอย่างนี้ไหนๆแตะค่าเงินแล้วแล้วค่าเงินบาทล่ะตอนนี้ทะลุ37นี่มัน
ครับ
<tsk> คนก็กังวลนะว่าจะไปถึง38หรือเปล่าหรือว่ามันดูเป็นยังไงบ้างช่วงนี้
อือฮึ ก็ผมคิดว่ามันไม่ควรจะอ่อนไปกว่านี้
อืม
มากนักนะครับ หนึ่งก็คือ ตัว current account เราเนี่ยก็คงจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับจากภาคการท่องเที่ยวที่มันฟื้นตัวแล้วก็อย่างที่ทัศน์อาจจะเล่าให้ฟังไปเมื่อวานว่ารายได้จากการท่องเที่ยวเนี่ยจริงๆแบงก์ชาติเนี่ยก็ทำตัวเลขค่อนข้างต่ำด้วยนะครับเราเนี่ยมองตัวเลขสูงกว่าแล้วก็ยังมอง
อืม
GDP สูงกว่าถ้า GDP เราเริ่มเห็น การอัปเกรดการท่องเที่ยวเริ่มเห็นมันมาตามเป้าและรายได้เนี่ยสูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ผมก็คิดว่าค่าเงินบาทเนี่ยมันก็ไม่ควรจะอ่อนไปกว่านี้
อืม
นะครับ
อืมโอเคก็แปลว่าไม่ต้องกังวล
ใช่ใช่ครับผมก็คิดว่ามันไม่ได้น่ากังวลมากมันเป็นเรื่องของดอลลาร์ที่มัน
ใช่ไหม <chuckles>
overshoot ขึ้นมามากกว่า
อืมโอเค ได้ครับได้ขอบคุณก้องมากที่มาอัปเดตกันวันนี้นะครับ
ได้เลยครับ